รอสองแถวสองแถวมาชั่วโมงละคันหรือเปล่าไม่รู้ มีสาย 17 เข้าไปในมทส2คันแล้วครับ ไปยืนรอตรงนั้นนะ ไปยืนรอรถตรงนี้ครับ เราคิดว่ารถจะมาครับอันนี้วิวที่ผมยืนอยู่ครับ หน้ามทสมัวแต่ถ่ายรูปครับ เดี๋ยวไม่เห็นรถวิ่งออกมาครับ ต้องถ่ายฝั่งนี้ครับ โอ้สงบเงียบมากครับเหมือนป่าช้าเลยครับวันเสาร์เพราะมันกว้างครับเลยดูเหมือนไม่มีคนที่จะนั่งสองแถวสาย17เนี่ยไปบขสใหม่ครับ มาแล้วครับน้องชิบหายแล้วทันไหมเนี่ย พี่ เต็มคันเลยครับจะขึ้นยังไงครับ ขึ้นได้ไหมเนี่ย พี่ขอโทษ พี่ป้อมเคยเห็นสองแถวความจุเกิน 100% ไหมมัน10 กว่าโล เราไม่มีรถเราไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะครับเรียกแก๊ปเป็นร้อยครับเรียกแก๊ปเนี่ยเกือบ200ครับพี่จากที่นี่ไปบขส คนลงเดอะมอลล์ครึ่งคันคนโคราชเที่ยวเดอะมอลล์วันเสาร์ครับห้ามชวนพี่คุยเยอะนะครับเดี๋ยวพี่เลยนั่งเลยบขส ข้างหน้าพี่เดี๋ยวไปห้างเทอร์มินอล21ครับน้องก็ลงหมดคันเลยครับเดี๋ยวเข้าไปเที่ยวห้างเทอร์มินอล21กันครับน้องน้องมาบอกว่าไกลแล้วอีกกี่ป้ายครับน้อง
ไม่มีเงินจ่าย
น้องมีน้องคนหนึ่งไม่มีตังค์จ่าย สวยแล้ว น้องผู้หญิงคนนี้ไม่พกเงินสดครับน้องแต่สองแถวนี่ไม่มี QR code ให้สแกนครับเขาเลยต้องขอเงินสดจากผู้โดยสารคนอื่นครับแล้วจ่ายทาง mobile banking โอ้ปวดหัวมากครับเขาไม่มี QR code ให้จ่ายครับ
โอ้ยไม่ถือเงินสดเลยอะไร
จิบหายแล้วครับเด็ก Gen Z ที่ติดสแกน ประเทศนี้ไม่พัฒนาครับ มันไม่มี QR code บนสองแถวครับน้องคิดว่าที่พี่เนี่ยจะมี QR code ให้สแกนใช่ไหมไม่ใช่ครับ อยู่หน้าอัสสัมนครราชสีมาก็สวยมากครับเขาเลี้ยวเข้า KFC ครับน้องถึงแล้วใช่ไหมบขสใหม่มี KFC ใช่ไหมถึงแล้วครับน้องเตรียมลงครับนั่งอะไรดีครับไปขอนแก่นนครชัยแอร์ดีนะ พี่อยู่ที่บขสใหม่ครับเพิ่งลงมาจากรถคันนี้ครับสาย17ครับน้อง